สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญหนึ่งบาท ปีสองพันห้าร้อย เป็นเหรียญกระสาบชนิดหนึ่งบาท ปีสองพันห้าร้อย ชนิดทองขาว ตราแผ่นดิน ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ด้านซ้ายมีพระปรมาภิไธย ภูมิพลอดุลยเดช ด้านขวามีคำว่ารัชกาลที่เก้า ส่วนด้านหลังเป็นรูปตราแผ่นดิน ในสมัยรัชกาลที่ห้า เบื้องบนมีคำว่ารัฐบาลไทย เบื้องล่างมีอักษรเลขไทย พอศสองพันห้าร้อย ด้านซ้ายมีข้อความว่าหนึ่ง ด้านขวามีข้อความว่าบาท เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร หนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ลักษณะเป็นเหรียญกลม ขอบเฟือง เริ่มใช้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าศูนย์หนึ่ง เป็นเหรียญใช้หมุนเวียนนะครับ จะมีร่องรอยสึก จากสภาพการใช้นะครับ เหรียญสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ถึงปัจจุบันก็อายุ หกสิบ กว่าปีครับ จึงมีความเก่าตามสภาพนะครับ วันนี้ก็พามาชมเหรียญหนึ่งบาท ปี สองพันห้าร้อย เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ